ครับผม
ครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนครับเสียป่านสายบุญ
ครับผม
นะครับหนุ่ยเมืองนนท์หนุ่มเมืองนนท์ครับเสียยิม
ครับ ครับผม
นะครับวันนี้ขอบคุณจันหนุ่มบางสแก
ครับ
และทางด้านอาจารย์พลลุงธนบุรีครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างสูง
ครับ
นะครับเดินทางมาเยี่ยมเยียนกันพี่หมูพิพัฒน์ธรรมคดี นะครับพี่น้องเราทุกคนครับเดินทางมาเอ่ยชื่อไม่ทั่วถึงต้องขอประทานอภัย
ครับผม
เอาละครับชุดนี้ครับชุดนี้ต้องตามดู เพลงหน้าหยกขุนพลเจริญพร เอาสายทีมงานครับเถิดเทิงกองยาว วันนี้หลังจากชกช่อฟ้ามาแล้วกราบขอบพระคุณ
ครับ
เสียป่าสายบุญครับถวายพลุ
ครับผม
ทั้งเปิดและปิดงานครับก็ขอเองขอรวย
ครับ
นะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่เดินทางเข้ามาด้วย ขอบคุณ FC บนหอระฆังด้วยครับ อ๋ออยู่ด้านบนเลยนะ
อยู่แล้วด้านบนคอยสังเกตการคอยสังเกตการ
โอ้โห หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊ง
เอาเสียงตบมือกับพระเอกหน้าหยกเต๋าขุนพลเจริญพรหน่อยครับผม
โอ้
วันนี้พระเอกหน้าหยกนะครับนำแสดง
ย
นักรำฝ่ายชายนะครับ
โอ้โห สังเกตคู่แรก
นะ คู่แรกกับคู่สองมันเหมือนไม่ได้มาด้วยกัน
และตัวที่สามนี่นะ
คู่สองนี่มาด้วยกันมาเนี่ย
โอ้โห
นี่มาแล้วครับ
แหมดู
น้
หน้า
องเป๊ะพระเอกผิวหมึกนะครับ
โอ้โห
น้องเป๊ะพระเอกผิวหมึก
กับน้อง พี่กับน้องนี่พอกันเลยนะ
พี่กับน้องพอๆกัน
โอ้โห อ่อนช้อยอ่อนช้อย เอาเฮ้ยเอาพ่อไม่พอ
โอ้โห
เอาลูกตาม
มาแล้วคุณลูกเป็นยังไงล่ะ
โอ้โห
น้องตะพร
ตาพอเลยมึงถอดแบบพ่อมาเลยนะ โอ้โห เนี่ยดูอ่อนช้อยอ่อนช้อย ท่านกำลังชมครับผลงานการแสดงของทีมงาน เถิดเทิงกองยาวของขุนพลเจริญพรครับขอบคุณ ทีมงานของชุมชนคนรักสิงโตนะครับเดินทางมาไลฟ์สด อนุรักษ์ตำนานสิงโตไทยขอบคุณ สุทธิพงษ์สุวรรณมาลีครับเสี่ยโพเอ ให้การสนับสนุน ขอบคุณเสี่ยปานสายบุญกราบขอบพระคุณครับยินดีต้อนรับ นะครับ พี่หนุ่มสวนกี้ด้วยนะครับยินดีครับอยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับผู้ให้การสนับสนุนการไลฟ์สดอย่างเป็นทางการนะครับสุทธิพงษ์สุวรรณมาลี นะครับปทนะครับลานกีฬา นะครับกรุงเทพมหานครครับที่ปรึกษา ผู้กับท่านสน.สำเร็จ นี่ครับโอ้โห ทีมงาน ดูครับ ศิลปินบนถิ่นไท ทีมงานขุนพลเจริญพรครับทีมงาน รูปแบบของเปิดเพลงกองยาว แหม
นะครับก็เป็นประจำพื้นภาคกลาง
ยินดีต้อนรับพี่เต้ด้วย
ครับผม
นี่ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ
ผู้การเต้ FC กราบขอบพระคุณ
วันนี้ FC เยอะ นี่วันสุดท้ายนะครับกับวัดอ่างแก้ว
เยอะมากเยอะมาก
นะครับ งานประจำปีวัดอ่างแก้วนะครับกับนมัสการองค์หลวงพ่อโตอันศักดิ์สิทธิ์
โอ้โห ขอบคุณเสียงดีๆจากสินชัย นะครับ เปิดเพลงกองยาววันนี้ได้ดูศิลปะจะเป็นกระตุ้นกองยาวนี่แบบแหมดู
นะครับชื่นชอบให้รางวัลได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็ เรื่องลูกสาวผมนะครับให้ได้เลยนะครับอ้วนนะฮะ
อ๋อ คิดว่าเต๋าว่าเก๋าเก๋าแล้วเต๋าหันไปดูลูกชายเต๋าก่อน
อันแน่
เพียงสองเลยนะ บอกแล้ว
โอ้โห
วันนี้
เฮ้ยอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แม่ ไม่ธรรมดาเลยนะ
โอ้โห พ่อกับลูกนี่ลีลาเหมือนกันเลย
โอ้โหดู
อันแน่
พ่อยังคนเดียวเลย
ลอยหน้าลอยตา
ลูกมีแววออกมาแล้วสองคนแล้วเห็นไหมนั่นโอ้โห โอ้โหดูมันทำ แม่ ดูครับจังหวะ ศิลปะของไทยครับนำมาจากพม่า
นะครับ
คนไทยไม่มี
ไม่มีต่างชาติไม่มี
เขาบอก กองยาวสมัยก่อนลูกเป็นชุดพม่า
ใช่
คุณเล
นะครับ
นี่ครับ
ทะเลาะกันแล้ว
เฮ้ยโอ้โหบอกแล้ว ใกล้กันไม่ได้คู่นี้
ไม่ได้หน้าหยกกับหน้าโอ้ นี่พระเอกหน้าหยก พระเอกผิวหมึก
เต๋าเอ้ยเราก็อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆนะเต๋าโอ้โหโดนระวังมึงโดนเบียดนะกูบอกให้ เฮ้ยเฮ้ยอ้าวโอ้โห ขอบคุณพี่หญิงคอดอนเจ๊ปุ๊กคอดอนครับ สนับสนุนเสื้อผ้าหน้าผมวันนี้จัดเต็ม
โอ้โหสวยงามอลังการ
ถวายหลวงปู่บุญมีครับโอ้ยสาวงาม อ้าวตบมือให้สาวๆหน่อยไม่ได้ยินเสียงตบมือเลย
เอาตบมือเลย
โอ้ ย
ครับ เปลี่ยนจากเสียงปรบมือเป็นคนละ20นี่แจ่มเลยนะ
ชื่นชอบมอบรางวัลให้ กราบขอบคุณศิลปินทุกท่านครับเดินทางเข้ามาวันนี้ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเอ่ยชื่อไม่ทั่วถึงกราบแทบเท้าประทานอภัย
เอ้
เฮ้ย แหม ทุกรูปแบบนะครับจัดให้ กับทางด้านการแสดง วันนี้หลายคณะ
รำกลองยาวก็จะมีโยนกองคาบกอง
ครับผม
ขโมยกอง
โอ้โห
ขโมยไปขายยังไม่มีตังค์
ครับผม รุ่นนี้ต้องระวังนิดนึง
เรื่องอะไรครับ
ก็ค่ากองแล้วฟันคุณปลอมมันแพง ฟันหักซะเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้
แหมนี่ครับโอ้ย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 มีลุ้นเว้ยแหมกระชากกระชากโอ้โห
อันแน่
ยังกับนักมวยเลยนะ
อันแน่
กระชากตีเข่า
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดูน้องมันดูน้องมัน
ฮะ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 
โอ้โห ไอ้ลำกองยาวไม่เท่าไหร่หรอก
แล้วอะไรอ่ะ
แต่สายตามึงนี่คิดอะไรอยู่
ไปคิดทำไมโถคนกันเอง
เอ้า เต๋าเอ้ยดูลูกชายเต๋าเนี่ย สองเลยนะมึง เอ้ยเอ้ยเอ้ยม้วนม้วน่
อันแน มีหมุนด้วยลีลา
โอ้โหดูโยกโยกโยก
อันน่า
กลัวถ้ามันไม่เกรงใจมันคงกอดแล้วล่ะเนี่ย ดูมันทำเนี่ย
โอ้ในวัดในวา ในวัดในวาก็ไม่เว้น
เด็ก ก็พ่อมันทำตัวอย่างไว้เลยไอ้จ้า
เยาวชนของชาตินะครับสืบสานตำนานกลองยาว
ท่านกำลังชมผลงานของขุนพลเจริญพรนะครับขอบคุณเสียงดีจากสินชัยการไฟฟ้า
ขอบคุณพี่หญิงนะครับแล้วก็ซอปุ๊กเจ๊หมวยนะครับ
ปรบมือดังๆครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือทุกท่านครับท่านผู้มีเกียรติครับ
ขอบคุณ FC ของขุนพลเจริญพรครับ FC แม่หมวยนะครับพี่ต้อย รูปแบบของศิลปะพื้นบ้าน ทางด้านการแสดงวันนี้เราไม่ได้แข่งขันนะครับบอกไว้ก่อน แต่ละทีมงานนะครับ เดินทางเข้ามาครับกราบคารวะ นะครับในการนำของพี่หมูบุญมีคุณมอสนะครับ ขอบคุณเสียปานสายบุญด้วย
ครับผม
นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณนะครับพี่ฮินขอบคุณเสียหนุ่ยเมืองนนท์
ครับ
นะครับขอบคุณ ทางด้าน
ขอบคุณเจ๊ปุ๊กนะครับเจ๊ปุ๊กวัดโพนอนนะครับ
โอ้ย